สำหรับเนื้อหาของการวิเคราะห์ข้อมูลด้วย Power BI นะคะ จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับ Connect to Data Source จะเป็นการเกี่ยวข้องกับการเชื่อมต่อข้อมูล การแปลงข้อมูล การนำเข้าข้อมูล Data Source ไฟล์แบบต่างๆกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับการ Connect Data Source นะคะ เข้ามาไว้ในสำหรับการทำงานใน Power BI นั้นน่ะ เราสามารถเชื่อมต่อกับข้อมูลได้หลากหลายด้วยกันนะคะ ในเริ่มต้นเลยเมื่อเราเปิดโปรแกรมมานะคะ เราก็จะเจอหน้าต่างในลักษณะนี้ เราสามารถ Connect Data จากหลากหลายไฟล์ด้วยกัน หลากหลายประเภทด้วยกันนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมี Basic มาให้ในเบื้องต้น อย่างเช่นการ import data from file Excel นะคะ คลิกเข้าไปแล้วเราเลือกตำแหน่งไฟล์ที่เราจัดเก็บไฟล์ Excel ไว้นะคะ หรือว่าเราจะ get data from other source นะคะ ก็คลิกที่ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เลือกอันนี้จะเป็น Data ทั้งหมดที่เราสามารถดึงเข้ามาใช้งานใน Power BI ได้นะคะ มีด้วยกันหลายประเภทเลยด้วยกันนะคะ อันนี้เขาก็สามารถจัดกลุ่มไว้ให้แล้วว่าเป็นไฟล์ หรือว่าเป็น Database นะคะ หรือว่าเป็นพวก Power Platform เป็นออนไลน์ก็ได้นะคะ ดึงมาจากเว็บก็ได้ หรือว่าดึงมาจาก service ต่างๆ ที่เขามีไว้ให้ก็ได้นะคะ หรือว่าดึงมาจากประเภทอื่นๆก็มีนะคะ ตัวนี้ หรือว่าใช้ที่เมนู Get Data ตรงนี้ก็ได้นะคะ มันจะโชว์ Common Data Source ที่ส่วนมากเขาจะนิยมใช้งานกันนะคะ อย่างเช่น Excel Power BI Dataset นะคะ หรือว่าเป็นเว็บ หรือว่าเป็น CSV ก็มีนะคะ ตัวนี้ ตอนนี้สมมุติเราจะดึงทดสอบด้วยการดึง Excel นะคะ เลือกไฟล์ Excel ตอนนี้เราจะดึง COVID Data ขึ้นมาลองทดสอบการทำงานดู รอเขาโหลดนิดนึงนะคะ เขาจะแสดงว่าตอนนี้เขาทำงานอยู่ที่กำลังดึงไฟล์ที่ชื่อว่า COVID-19 Dataset ขึ้นมานะคะ เป็นไฟล์ประเภท Excel แล้วมันก็จะมีไฟล์เนี้ยมันจะมีด้วยกันอยู่ 2 ชีตด้วยกันนะคะ ก็สามารถคลิกดูข้อมูลได้นะคะว่าข้อมูลข้างในเนี่ยแต่ละชีตประกอบไปด้วยข้อมูลอะไรบ้างนะคะ ใช่ข้อมูลที่เราต้องการดึงเข้ามาใช้งานหรือเปล่านะคะ ถ้าต้องการดึงชีตไหนก็ดึงที่คลิกถูกที่ชีตนั้นนะคะ หรือเอา2อันเลยก็ได้ โหลด ก็รอเขาโหลดนิดนึงนะคะ จะสังเกตเห็นว่าแถบ fill มันจะเริ่มทำงานแล้วนะคะ เมื่อโหลดสำเร็จนะคะ View Visual with your data นะคะก็จะขึ้นในลักษณะนี้ ตรงแถบ Field ตรงนี้จะเริ่มทำงานแล้วนะคะ ก็คือชีต2ชีตที่เราดึงเข้ามาทำงานนะคะ เมื่อคลิกลึกเข้าไปข้างในเนี่ย ก็จะเห็นว่ามันจะมี field อะไรบ้างอยู่ภายใต้ชีตนั้นนะคะ อันนี้จะเป็นแถบของ Report ถ้าเป็นแถบของ Data นะคะ มันก็จะแสดงข้อมูลข้างในนะคะ อันนี้ชีต Content ถ้านี้ชีต COVID Data ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ถ้าชีต Content Data ก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้เราสามารถฟิลเตอร์ข้อมูลหรือว่ากรองข้อมูลได้นะคะ เลือกเฉพาะที่เราต้องการจะให้แสดงก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะดึงข้อมูลมาเฉพาะที่เรากรองเข้ามา ตรงกรองตรงนี้ไม่มีผลต่อการแสดงผลใน report นะคะ จะเป็นแค่การกรองหรือว่าฟิลเตอร์ข้อมูลเฉพาะในส่วนที่เป็น Data ส่วนอีกเมนูนึงนะคะ จะเป็นเมนูโมเดลนะคะ จะคล้ายๆกับ ER diagram ใน Database นะคะ ก็คือเราสามารถเชื่อมความสัมพันธ์ได้นะคะ อันนี้จะเป็นวิธีการดึง Data Source เข้ามานะคะ เสร็จแล้วพอเราดึง Data Source เข้ามาแล้วนะคะ เราส่วนที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของการทำ Power BI ก็คือการแปลงข้อมูลนะคะ ให้อยู่ในรูปแบบที่สมบูรณ์แล้วก็พร้อมใช้งานนะคะ วิธีการแปลงข้อมูลนะคะ หลังจากที่เราดึง Data เข้ามาแล้วนะคะ เราจะทำการแปลงข้อมูลโดยที่เราจะเลือกที่เมนู Home นะคะ เลือก Transform Data นะคะ เลือก Transform Data เสร็จแล้วเลือกที่ Transform นะคะ ตรงนี้จะได้หน้าต่างมาอีกหน้าต่างหนึ่งนะคะ เขาจะเรียกว่าเป็นหน้าต่าง Power Query Editor นะคะ หน้าต่าง Power Query Editor หน้าต่าง Power Query Editor เนี้ยจะเป็นอีกหน้าต่างหนึ่งนะคะ จะเป็นอีกหน้าต่างหนึ่งที่มีความสำคัญที่ใช้สำหรับการ Query ข้อมูลนะคะ Query ข้อมูล ตรงนี้นะคะเราก็จะทำการแปลงข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบที่มันสำเร็จรูปแล้วก็พร้อมใช้งานนะคะ ตรงนี้ก็ดูว่าเราจะทำการแปลงข้อมูลชุดไหนนะคะ เมื่อกี้เราดึงมา2ชีตใช่ไหมคะเราเลือกดูว่าเราจะเอาข้อมูลชุดไหนดี เราจะให้ทำงานกับข้อมูลที่เป็น COVID Data นะคะแล้วก็เลือกที่ชีต COVID Data ไว้นะคะ เสร็จแล้วตรงนี้มันก็จะแสดงจำนวนคอลัมน์นะคะ ส่วนหัวก็คือจะเป็นส่วนหัวที่บอกว่ามันเป็นคอลัมน์ชื่ออะไรนะคะ แล้วก็ชุดข้อมูลอะไรก็จะอยู่ข้างล่างนี้นะคะ จะคล้ายๆ Excel เลยนะคะ ถ้าใครเคยทำงานกับ Excel เนี่ย ในการทำงานในลักษณะนี้จะไม่ยากเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ส่วนหัวดูนิดนึงนะคะ สังเกตเห็นว่ามันจะมีตัวเลขแล้วก็ตัวอักษรตรงนี้อยู่นะคะ เราลองคลิกดูก็ได้ว่ามันเป็นการที่บอกว่ามันเป็นชุดข้อมูลประเภทไหนนะคะ 1 2 3 ก็คือเป็น whole number ก็คือเป็นตัวเลขประเภท ไม่มีจุดทศนิยมนะคะ ไม่ใช่ decimal นั่นเอง ไม่ใช่ค่าเงินนะคะ ถ้าเป็น ABC ก็คือเป็นตัวเลขประเภท ตัวอักษรเป็น text นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เราสามารถเปลี่ยนได้นะคะ อย่างตัวนี้ สมมุติ total เนาะ เราอยากให้เป็น จุดทศนิยม นะคะ มันไม่มีจุดทศนิยม ให้เป็น ค่าเงินก็ได้ ก็จะเป็นค่าเงินขึ้นมานะคะ ให้กลับไปเป็นเมื่อกี้เป็นตัวเลขใช่ไหมคะ เป็น whole number repeat current ตอนนี้เราต้องทำการแปลงข้อมูลนะคะ แปลงข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบที่เราพร้อมที่จะใช้งานก่อนนะคะ จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเราจะไม่พยายามทำให้ข้อมูลเนี่ยมันไม่มีค่าว่างนะคะ สังเกตตรงนี้แถบเขียวๆตรงนี้เนี่ยมันจะให้ดูว่าตอนนี้ข้อมูลของเรานะคะมีอยู่ทั้งหมด 212 field นะคะ ก็คือ 99% มี error อยู่ที่ 0% นะคะ แล้วก็ empty ก็คือ เป็นค่าว่างนะคะ ลองดูตรงนี้ก็ได้ ซอสตรงนี้นะคะ จะสังเกตเห็นว่า มันจะมีเหมือนกับค่าว่างอยู่เป็นเนา จะเป็นค่าว่างในลักษณะนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ เราจะทำการเอาเนาออก คลิกที่ แท็บสีเขียวๆนะคะ วิธีการง่ายๆเลยก็คือ คลิกที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ remove empty ออกไป ตรงนี้จะเป็นสีเขียวแบบสมบูรณ์เลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นสีเขียวแบบสมบูรณ์เลย อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คันที่ก็สมบูรณ์แล้วนะคะ ตอนนี้โลเรามีอยู่ 212 โล นะคะ ข้อมูลชุดถัดไปนะคะ ก็จะมีบางส่วนที่ยังคงเป็นข้อมูลที่ ยังไม่สมบูรณ์นะคะ ยังมีที่เป็น empty อยู่ ยังเป็นค่าว่างอยู่นะคะ ตรงนี้จะสังเกตเห็นว่ามันเป็น total detail นะคะ เราลองคลิกดูก็ได้ว่าไอ้ null เนี่ย มันเป็นค่าว่างของอะไร มันอาจจะเป็นตัวเลขถ้าเราลบออกนะคะ มันอาจจะส่งผลต่อการรายงานผลอะไรสักอย่างนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขในลักษณะนี้เนี่ย เราอาจจะแปลงค่า null ให้เป็นค่า0ก็ได้นะคะ วิธีการก็คือ เราจะทำการ คลิกขวานะคะ เราก็ repeat value นะคะ repeat value ถ้าใครไม่มี repeat value ตรงนี้นะคะ สามารถเลือกตรงนี้ก่อน แล้วก็ transform แล้วก็ repeat value ได้ตรงนี้ก็ได้นะคะ เราจะเอาที่มันเป็น null นะคะ repeat ให้กลายเป็น0นะคะ repeat ให้กลายเป็น0สมบูรณ์แล้วนะคะ ตรงนี้ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ้าในลักษณะนี้ทำพร้อมกันทีเดียวเลยก็ได้นะคะ คลิกที่ คอลัมน์นี้ แล้วก็กด Shift แล้วก็คลิกที่คอลัมน์นี้นะคะ ก็ repeat value null แล้วก็เป็น0โอเค นะคะ อันนี้สมบูรณ์ละนะคะ ตรวจสอบความสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เรามองด้วยตาเปล่าเนี่ย มันเหมือนจะสมบูรณ์แล้วนะคะ แต่สังเกตเห็นว่ามันยังมีค่าที่เป็น n ทับ a อยู่ ก็คือไม่รู้ว่าข้อมูลเนี่ยมันมีเท่าไหร่นะคะ ซึ่งพอเราเอาไป report แล้วเนี่ยอาจจะทำให้เกิด error ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะ repeat n ทับ a ตรงนี้นะคะ repeat n ทับ a ตรงนี้ เห็นว่าตรงนี้มันมี n ทับ a 2 อันเนาะ ทำพร้อมกันทีเดียวเลย repeat value นะคะ n ทับ a ให้กลายเป็น 0 กดโอเค นะคะ ตอนนี้เราก็ ดูในเบื้องต้นนะคะ มันน่าจะโอเคแล้วไหม ลองตรวจสอบดูอีกทีนึงนะคะ ว่ามันมีค่าว่างหรือเปล่าด้วยกันที่อาจจะมาดูฟิลเตอร์ตรงนี้ด้วยก็ได้ว่ามันมี null หรือมันมีค่าว่างด้วยหรือเปล่านะคะ ดูคร่าวๆแบบนี้ ตรวจสอบดูอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะ เอาไปใช้งานจริงๆ ลองตรวจสอบดูนะคะ อันนี้ในเบื้องต้นมันเป็นสีเขียวหมดเลยเนาะ นะคะ ตรวจสอบดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ตอนนี้เราก็สามารถ แปลงข้อมูลได้สมบูรณ์แบบแล้วนะคะ ตรงนี้มาดูแท็บข้างๆตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ apply step นะคะ อันนี้ก็คือมันเป็นเหมือนกับเป็นการบอกว่า step ที่เราทำการ apply เนี่ยมันมีอะไรบ้าง อย่างตรงเมื่อกี้นี่เป็นการ repeat value 1 repeat value 2 นะคะ ถ้าเราไม่ต้องการอะไรเนี่ย เราสามารถลบออกได้นะคะ อย่างตรงนี้กดลบออกไป มันก็ลบกระบวนการที่เรา repeat value ไปเมื่อกี้นี้นะคะ เราก็เอาทำไป เหมือนกับเป็นการ report ว่าเราทำอะไรลงไปบ้างนะคะ อย่างนี้ กดโอเค อันนี้ในเบื้องต้นนะคะ วิธีการแปลงข้อมูลก็จะเป็นในลักษณะนี้ เราก็สามารถแปลงข้อมูลได้อย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการกดปุ่ม close and apply นะคะ กดปุ่ม close and apply เพื่อที่จะทำการปิดหน้าต่าง Power Query Editor ตัวนี้ไป แล้วก็ทำการ apply ข้อมูลนะคะ ให้มันกลับไปสู่หน้าจอของที่เป็นการทำงานตัวนี้นะคะ ก็รอแป๊บหนึ่ง มันก็จะ apply ให้อัตโนมัติได้นะคะ อันนี้เป็นวิธีการแปลงข้อมูลนะคะสำหรับการทำงานในส่วนที่เป็น Power BI Desktop นะคะ ในส่วนที่เป็นของการ Connect Data Source แล้วก็การเชื่อมต่อกับข้อมูล การแปลงข้อมูลนะคะ ตัวนี้